สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับในส่วนที่คนที่ใกล้ครบสัญญาแล้วก็ต่อสัญญาแล้วก็คนที่จะเข้ามาเป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานใหม่นะครับในเรื่องของการค้ำประกันนะครับผมก็ตอนนี้ครับทางบริษัทก็ได้เพิ่มโอกาสเข้ามาสำหรับบุคคลที่จะเข้ามาใหม่หรือคนที่ต่อสัญญานะครับที่หาบุคคลค้ำประกันไม่ได้นะครับก็มีสองกรณีเนาะกรณีแรกก็คือค้ำประกัน สองแสน เหมือนเดิมแล้วก็หาบุคคลค้ำประกันนะครับกรณีที่สองก็คือ กรณีที่เราหาบุคคลค้ำประกันไม่ได้เราต้องวางเงิน ห้าแสน บาทนะครับสำหรับคนที่จะเซ็นสัญญาใหม่แล้วก็ต่อสัญญาเดิมนะครับก็ถ้าเกิดใครครบมีพี่ๆหลายร้านเลยนะครับครบสามปีในปีนี้นะครับก็มีบางร้านที่ไม่ไปต่อแล้วก็บางร้านที่ไปต่อนะครับก็จะมีการค้ำประกันอยู่สองแบบนะครับก็ค้ำ สองแสน เหมือนเดิมมีคนค้ำหนึ่งคนแล้วก็ถ้าหาคนค้ำไม่ได้นะครับก็ มีค้ำประกัน บริษัทก็เปิดโอกาสนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบุคคลค้ำก็ต้องหาเงิน ห้าแสน มาค้ำประกันนะครับผมในส่วนของการค้ำประกันนะครับที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นะครับสำหรับที่ร้านที่เปิดใหม่แล้วก็ร้านที่ต่อสัญญานะครับวันนี้ก็นำเกร็ดความรู้มาฝากเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ